งไดมอนเฮดเนี่ย
หืม
ที่บอกว่าเหตุผลเนี่ย เพราะเรื่องไอแพนไปทะเลาะกับผู้หญิงในแก๊ง
นี่ใครพูด
อันนี้อ่าก่อนอ่าแรม
เนี่ยกูเนี่ยแหละ
ผมไม่ใช่พูด
ซี่พูด
ไอ้เฮียเบลอยู่ไหนวะ
อืม ไปทะเลาะกับผู้หญิงในแก๊ง แอล จีอาร์แต่นานแล้ว
ให้ไอ้เฮียเบลพูดดิสัตว์
อันนั้นคือให้แพนมาเล่าได้ครับมันเป็นเรื่องในกิจกรรม
<laughs>
ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องนั้นมาเล่นเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่มันไม่อยู่ในกฎในเกณฑ์แล้วถูกไหม
ไอ้เฮียเบลพูดดิสัตว์
แล้วก็มีทั้งเรื่อง AirDrop ด้วย
อ่าไม่อ่าจะบอกว่าเรื่องพวกนั้นอ่ะมัน
เออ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 เจียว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 
มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วบอลก็น่าจะรู้นี่มันเป็นกิจกรรม
ใช่แต่พอมัน
เจียวเจียวเจียว
มันมัน
แต่ว่า
จังหวะ
เจียว
มันเล่นมันมันเล่นไม่ได้แต่มันก็เอามาแทงไม่
มาแล้วว่ะ
แต่แต่ว่า
ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่มันจังหวะปี๊ดแตกไงแต่บอลมันมีจังหวะปี๊ดแตกเรื่องตะเบินมาไง
มันมันมีอารมณ์อะมีอยู่แล้วแต่ว่าแต่แค่อารมณ์มันพุ่งขึ้นอ่ะ เพราะว่าแล้วจังหวะมันพอดีตรงที่อ่ะตะเบินพูดอย่างนั้นนี่ก็เลยอ่ะไหนๆก็มันจาก airdrop แล้วยังไง airdrop มันถ้าแค่มันใน airdrop มันซื้อไม่ได้แต่ว่ามีเรื่องตะเบินเข้ามาก็หลังจากที่พอเป็นเรื่องตะเบินพูดวันนั้นก็ไล่ไล่ฆ่าละ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีนี่ด่ากัน airdrop มาตั้งนานนี่ก็ไม่เคยนี่ เพิ่งมามีตอนเนี้ยเรื่องตาเบิร์น ถามดิ คนในแก๊งเนี่ยเคยมีไหมล่ะก่อนหน้าเนี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่า airdrop มันเล่นไม่ได้ก็ไม่เคยเล่นแต่แค่เก็บไว้เก็บไว้เฉยๆก็รู้ว่า แบบอืม
อืมอืม airdrop เนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาแก๊งไหนมันตีไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่มันตีไม่ได้ก็เลยไม่ได้ตีแต่ว่าที่ตีอ่ะเพราะ
ยุคเลเบลว่ะ
ตาเบิร์นเข้าใจผิดเรื่องตาเบิร์นไงก็
เฮ้ยน่าสนใจนะไอ้เหี้ย
เลยไปตีแต่ว่ามันก็คือมีแบบหมั่นมาจาก airdrop มาจากกิจกรรมแหละอันเนี้ยพูดตรงๆว่ามีหมั่นอยู่แล้วแต่ก็คือไม่ได้เอาเรื่องหมั่นอ่ะมาเล่นโดยตรงอ่ะ
มือขวาแรมซี่ป่ะ
เรื่องหลักๆก็คือเรื่องตะเบินที่พูด
เข้าใจแต่ก่อนหน้านี้ตอนมาคุยกับแรมซี่ตอนก่อนหน้านี้คุยกับ
อืม
ไม่รู้อยู่ด้วยหรือเปล่านะแต่คือแรมซี่คุยคุยกันเมื่อกี้ มีแต่เรื่อง airdrop ล้วนๆเลยผมก็เลยพยายามที่จะปัดออกไปแล้วนะว่าเอ้ยอย่าเอามาพูดเลย
ไม่อยู่ อ่ะผมอะไม่ได้อยู่ผมอะเดินเดินออกมาก็คือคุยกับตาเบิร์นเลยก่อนหน้าเนี้ยก่อนไป
มันมันมัน มันเรื่อง
airdrop อ่ะ
เรื่อง airdrop มันทำได้แค่เคือง
ใช่มันทำได้แค่เคืองก็ถึงได้บอกไงแต่ว่าแต่ว่าไล่ตีจริงๆก็คือเรื่องตาเบิร์น
ถ้า ถ้า แต่คือก่อนหน้านั้นแต่คือตอนก่อนหน้านั้นบอกผมว่า
เพราะอย่าง
ไม่ไม่อยากไม่อยากตีเพราะตาตาเบิร์นไม่อยากให้ตาเบิร์นรู้สึกผิด
คือเนี่ยก็ตอนแรกอ่ะที่ไปหาซื้อเรื่องใหม่อ่ะกะให้สวนแล้วจะได้เอาเรื่องใหม่ไปเล่นจะไม่พูดถึงเรื่องตะเบินเลยแต่บางบอลมาคุยเนี่ยก็เลยพูดว่าทำไมถึงไปตี แต่ที่ตีจริงๆอ่ะไม่ได้ อยากไปตีที่ไปตีอ่ะคืออยากให้แทงสวนจะได้เล่นเลย แล้วไม่ได้เจอตะเบินเจอเอวาก็ ไม่เคยแทงนะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าคือคนเก่าในแก๊งไม่ไม่อยากแบบว่าให้เขาเป็นต้นเรื่องอ่ะ อันนี้จริงๆจะไม่พูดด้วยถ้าบอลไม่มาคุยอ่ะคือกะให้มันเป็นเรื่องใหม่ไปเลยอะแต่แค่หาซื้อเรื่องโดยการแทง
เออแต่วันนี้ยุคนี้คนเก่งเยอะ ยุคนี้คนเก่งเยอะ
โดยที่มีตะเบินอ่าเรื่องของตะเบินเนี่ยรองรับไว้เฉย
ตัวปิดจี๊ดปิดปี๊ด
อืม
ๆไม่งงใช่ไหม
ไม่งงไม่งงเข้าใจกันได้
ก็คือก็คือถ้าถ้าคนของบอลสวนน่ะที่ไม่ใช่แบบว่าเพราะยังไงไม่แทงตะเบินไม่แทงเอวาอยู่แล้ว
แล้วทำไมแล้วทำไมอยากอยากตีไดมอนเฮดไม่มาบอกผมอ่ะ
อ่า
แรมซี่ก็น่าจะรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องซื้ออยู่แล้ว เราสองแก๊งอะอยากเล่นเท่าไหร่ยังไงกติกาว่าไงก็ว่ามาเลย ไม่ปฏิเสธ แอล จี อาร์ อยู่แล้วนะจริงๆ
เชี่ย
ตีกันแบบเสียมิตรกับตีกันแบบ ไม่มีมิตรภาพเนี่ยมันมันมันต่างกันนะเว้ยจริงๆกูจะบอกไว้ก่อน คือถ้าเราตีกันแบบอย่างนั้นอะเราตีกี่รอบก็ได้เว้ย
เชี่ย เฮ้ยเอาเด
เราจะตีกันจะเป็นคู่ปรับกันเลยก็ได้เว้ยมันไม่มีปัญหาหรอก
เฮ้ยเอาเด
แต่คือมาทำอย่างเงี้ยมันมันเสียความรู้สึกไงที่มันผ่านมากูก็งงว่ากูไปทำอะไรให้พวกมึง
เออ
เออบอลจะเอาไงเรื่องเนี้ย
เอ้ยเฮียแหละมาดิ
ก็ แอล จีอาร์ อยากตีตีใช่ไหมล่ะ
เฮียมาดิ
ไม่บอลอยากตีไหมล่ะ
เออเอาดิเบลมาดิ
ก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้า แอล จี อาร์ อยากตีอ่ะลองเสนอผมมา ผมไม่ได้ปฏิเสธ
เฮีย
แอลจีอาร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไอเบลมันเอาอยู่แล้วไอ้สัตว์
เอาที่บอลดีกว่าถ้าบอลอยากตีก็ตีเลย
ใช่เพราะว่านี่ไม่ได้มีส่วนมีปัญหาอะไรกันอ่ะ
ถ้าบอลไม่อยากตีก็ยังไม่อยากตี ก็ยังไม่ตี แค่แค่ที่ตอนแรกจะตีเพราะอยากให้คนในบอลคนในแก๊งบอลอะสวน
อ่ะมันก็เอางี้เรื่องเรื่องอื่นเนี่ย
จะได้ตี อืม
เข้าใจได้ ส่วนเรื่องใน AirDrop เนี่ย ตัดออก ตัด
ไม่มันมันแค่เครื่องเฉยๆไม่ได้ไม่ได้เอาไปเล่น
คิดว่าเป็น คิดว่าเป็นการเคืองกันทั้งสองฝ่าย เพราะว่ามัน
ใช่มันเครื่องกันอยู่แล้ว
ทั้งทั้งคู่แล้วกันนะทั้งคู่แล้วกัน
ไม่ตีผมว่าไม่ตีหรอก
อืม
งั้นตีเคลียร์ไหมไอเรื่องเนี้ยเท่าไหร่ก็ได้
เชี่ยเอาดีบอล สัตว์
ได้บอลพูดมาเลยอยากเอาเท่าไหร่
เชี่ยเอาดี
แล้วแต่แอล
จะเอาจมหรือเอาอะไรอ่ะอยากหรืออยากเอา
จีอาร์อยากเล่นแบบไหนมาเลย
เฮีย
เสนอ
ไอสัตว์
ได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลย
ไอ้เฮียเบลมัน
อ่าบอลบอลถามถามคนของบอล
อยากอยาก อยาก
ไอเบ
อยาก
แล้วเดี๋ยว
ลแม่ง
อยากอยากเลือกเวไหนให้ตัวเองเลือกมาเลยไปถามคนของ
ไอ้เฮียเบลนี่น่าโดนสตีนจริงนะไอเบลมันพูดอ่ะ
เอาเอางี้ป่ะล่ะ บอล
จะเอาจมหรือว่าเอาอะไรมันพูดอ่ะ
บอลเสนอมาแล้วนี่เสนอมาแล้วไปหมุนวงล้อราคาเสนอเลย
มันพูดอ่ะดูมันพูดดิ เฮียดูมันพูดดิ
เดี๋ยวคุยกันตรงนี้ดีกว่า ผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว ไม่ต้องหมุนล็อกวงล้อ
งั้นบอลก็คุยกันเลย
ไอ้เฮียดูมันพูดดิ ไอ้เบลแม่งของจริงอ่ะ
กบอะมานี่มา
เอาไปไหนกันนะ
ว่าไงพี่ติ
เอาพวกมันหายไปไหนอะอ๋อ เฮียเบลกูชอบมึงว่ะไอสัตว์มึงของจริงจริงว่ะเบลไอ้เฮียเออดี
เออไอ้เหี้ย ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
มึงแม่งของจริงว่ะไอสัตว์
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เลยครับลุง
เออคุยอะไรกันวะ
กูให้พวกมึงเลือกเลยว่าตอนนี้มึงอยากเอายังไงกับมัน
ถ้าชัวร์สุดก็กลางเดือน
กูได้หมด แต่คือเรามี จี เจ เค ร้อยห้าสิบใบนะ
ไม่พี่กลางกลางเดือนผมว่า
กลางเดือนหน้า
ต้องต้องน่าจะเดือนหน้าพี่เพราะกลางเดือนนี้คิวเต็มมากเลยอะ
ไอเลส เลส เลส
เป็นยังไง
เลส
<laughs> จะเอางั้นเลยเหรอพี่
<laughs>
ไม่นะไอบอลถ้ามึงอยากตีอ่ะมึงคุยกับกูได้ถ้ามึงอยากตีอ่ะกูเลื่อนให้มึงได้เว้ยถ้ามึงอยากตีอ่ะกูเลื่อนให้มึงได้
เจ เค ครับลุง
อ่าได้
ผมอยากมันกว่า เจ เค ครับ
เมื่อวานนี้กูเกือบใส่อะไรเกอร์แล้วไอ้เหี้ย
ว้าย
มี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 
บอกนะว่าหัวฟ้าคนนั้น
ใช่สัตว์คนเดียวกันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบลเออเมื่อวานแม่งเอากูเดือดจัดอะเดือดแบบเดือดสัตว์อะ
ตัวจี๊ดเลย
แต่ไม่มีอะไรแล้วเคลียร์กันละ ไอ้เบลแม่งพาตัวเดือดจริงนะไอ้เหี้ย
ไม่เราเราเราสถานะเราทำมันไม่ ทำมัน
ไม่เอามันต้องดึงดึกเว้ยไม่เอาไม่ไม่เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันน่าสนุกอยู่แต่ว่าไดมอนด์เฮดกับเจเคมต้องเคลียร์กันอยู่แล้ว
อ่ะ แอล จี อาร์
แน่
ผมขอพูดก่อนดีกว่า
มันต้องเคลียร์กันอยู่แล้ว
ผมว่าถ้าเราอยากตีแบบให้มันสนุกๆเคลียร์กันเฉยๆอะ เอาที่วันที่วันพร้อมเลยนะวันบอกสักห้าสิบใบก็ได้
ได้ เอางี้เอาตอนนี้ก่อนเลยดีกว่า คือเรื่องเนี้ยผมได้ฟังมาจาก
อ๋อโอเค
ทั้งสองฝ่ายแล้วมันไม่ใช่แค่ ฝั่ง แอล จี อาร์ อันนี้ผมเข้าใจมุม แอล จี อาร์ แต่มุมผมมันก็พูดตรงว่าก็มีคนเคืองแล้วก็มีคนด่าในอดอปมีเหมือนกัน ที่ แอล จี อาร์ เล่ามาก็ก็ฟังขึ้นนะที่ว่าด่ามันก็ทำให้เสีย อารมณ์กันคือตอนนี้ผมพูดตรงนะครับ ตอนนี้จุดยืน Diamond Head อ่ะก็เหมือน แอล จี อาร์ ตอนที่ Diamond Head กลับมา มันยังสู้ แอล จี อาร์ ไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้
อ๋อ
ตอนเนี้ย ผมมีให้ ห้า เอ็ม จ่ายจบ
ไม่
เคลียร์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 แผลให้หรือหรือ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอลผมไม่เอา
เก็บเก็บไว้แล้วหลังจากนี้
มึงเอามาให้กูได้ปะ
แต่ว่าบอลพร้อมเมื่อไหร่บอลบอกได้ไหม
มึงเอามาให้กูได้ปะไอเบลไอสัตว์
ส่วนมากที่เราแข่งกันอ่ะก็มาจาก airdrop ถูกไหมล่ะ
ใช่ไงก็ใช่
อยาก อยากให้มันเล่น
ใจดีจังวะไอ้เหี้ยไม่เอาตังค์
ไม่ต้องมีอะไรโกรธแค้นกันดีกว่า ถ้าวันที่บอลพร้อมเราค่อยเล่นกันดีกว่านะเอาอันนี้ดีกว่าไหม
กูอยากได้เงินอยู่พอดีเลยสัตว์
ฝั่งบอลจะโอเคไหมเพราะว่าผมไม่ได้ติดใจเลยอยู่แล้วอะแต่แค่มันก็แค่อารมณ์ใน airdrop
เจเศษเงินมึงเนี่ยมหาศาลมากเลยนะลงได้ต้องเยอะ
คำว่ามิตรภาพเนี่ยมันมีมันมีปัญหากันแล้วและก่อนหน้าเนี้ย พวกผมก็ตอนตอนคุยกันก็เอาเรียกเรียกง่ายๆว่าก็ ก็คือไม่พอใจอย่างแรงอะเรื่องเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ไม่เคลียร์มันก็คงไม่จบแต่คือตีกันอะอนาคตมันได้ตีกันอยู่แล้วครับต่อให้มันจะเคลียร์เรื่องไปตอนนี้คาใจเรื่องข้างใน ว่าเออมันทะเลาะกันเรื่องไอ้ดอทถ้าเกิดไม่ให้แก๊งผมเคลียร์เนี่ยก็คงมีเคลียร์กันต่อเรื่อยๆแล้วก็ยังมีพูดถึงกัน ต่อเรื่อยๆแบบเอ้ยเอะอะก็จะแซวจะพูดถึง แอล จี อาร์ เรื่อยๆผมอยากให้มันจบไปทั้งภายในและภายนอกทั้งทั้งในแก๊งผมและ แอล จี อาร์ ด้วย
ไม่ถ้าเกิดพูด
ผมอยากให้เนี่ย ห้า เอ็ม เนี่ย
ไม่บอลถ้าบอลจะแค่ยกเรื่อง airdrop อะมันก็ผิดทั้งคู่เว้ย
ใช่มันผิดทั้งคู่จะบอกว่าผิดทั้งคู่
มันก็มันก็บัฟกันทั้งคู่เอาผมก็บัฟใน airdrop อะ
ก็สุดท้ายบอกว่าสุดท้ายเรายังไงเราก็ตีกันอยู่แล้วเจ็บ
ไอ ไอไอเรื่องไอเรื่องผิดนี่ผมเข้าใจผิดทั้งคู่แต่คือ ที่ที่มัน ไม่โอเคกับผมคือเรื่องความรู้สึกเฉยๆครับเรื่องความรู้สึกที่แบบว่าเราเคยเป็นพันธมิตรต่อกันแล้วทำไมอยู่ดีเรามาเป็นอย่างนี้ต่อกันก็ทั้งคู่ ตอนนี้และตอนนี้จุดยืนผมมาสู้ไม่ได้ไงถ้าผมสู้ได้ผมเรียก แอล จี อาร์ นะ ห้า เอ็ม ตอนนี้ผมสู้ไม่ได้ จะรับจากผมไปได้ไหมล่ะ ให้มันเคลียร์มันมันโล่งใจมากกว่า เงินผมไม่มีปัญหาหรอก
ถ้าผมรับมาผมให้บอลคืนได้ไหมผมก็ให้คำขอโทษเหมือนกันที่น้องไปแทงคืนบอล
เฮ้ยมึงไม่ต้องเถียงกันมึงไอบอลให้ตังค์ แอล จี อาร์ แล้วมาให้กูก็ได้ กูไม่ซีเรียสเอาจริงๆอ่ะ
ผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันถ้างั้นอะบอลให้มาผมให้กลับที่น้องผมไปแทงข้างนอกของบอลอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมล่ะ
เอางี้ไหมกูมีวิธีง่าย ๆ คือมึงเอาไปลงบาร์ห้าล้านกันไหม
แล้วถ้าได้ให้ลุงเหรอ
ถ้าได้มึงก็แบ่งกันคนละห้าล้านไง ถ้าไม่ได้ก็คือเสียไปสนุกกว่าเยอะเลย
แต่คนละสองจุดห้าไป
เออ
ที่ลุงพูด
ถือว่าได้สนุกกันด้วยกันได้จับมือกันด้วย
ไอเบลใจ
การพนันมันไม่ดีหรอกครับลุง
ไอเบลใจสั่น
เสียเสียรถไปเป็นคันแล้วครับ ตอนนี้
กูก็ไม่ต่างอะไรจากมึงไอ้เหี้ย
ไปส่งเงินแต่เอซเนี่ยเอซยิ้มหวานแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่ติดอะไรแล้วกันนะครับแรมซี่ส่วนที่เหลือ
ใครวะเนี่ยไอ้สัตว์
ลองคุยกันเองครับ ส่วนตัวผม
อ่ารถสวยดีครับ ผมอยากนั่งด้วย
อ๋อ
หลังจากนี้เรื่อง AirDrop ก็ ไม่ต้องมีการบังกันดีกว่าเบาลงดีกว่า
เบาๆ ให้รู้มองรู้กันทั้งคู่เดี๋ยวา
โอเค
ถ้าตีกันก็ เอางี้ผมไม่ไม่ไม่ต้องรอผมพร้อมหรอก หลังจบ เจ เค ผมมาคุยครับ ขั้นต่ำห้าสิบใบ
ไปแล้วครับ
ขอมันๆเลยค่ะ แอล จี อาร์ ผมอยากตีมานานแล้ว อยากอยากอยากวัดวัดเบสกันมานานแล้ว
ได้
ผมก็เชื่อว่า แอล จี อาร์ ก็อยากตีเหมือนกัน อารมณ์ครั้งนี้มันจะได้ไม่ต้องค้างด้วยแลกแลกกันเลยครับ
ได้
ได้ครับงั้น
ได้ครับได้ครับ
ถือว่าผมถือว่ารอบนี้ผมขอเวลาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน หลังจบเจ
ได้ครับ
เค ไม่นาน
ครับ
พร้อมครับแรมซี่ทุกคน
ขอบคุณครับ
ผมจะไม่มีการพูดถึง แอล จี อาร์ รับหลังแล้วกันนะครับหวังว่า แอล จี อาร์ก็เช่นกันนะ
โอเคครับ
ครับผม
พี่
เรื่องของตะเบิร์ก็แบบตอนนั้นก็ผมพวกผมก็
เออเออเออ